สวัสดีครับ อยู่ผมคาซูนแล้วก็อยู่กับการถ่ายทอดสดการแข่งขัน Xshot Online Competition ครับ ซึ่งคู่นี้จะเป็นการเจอกันระหว่างทีม Aquick Aquick ครับ เจอกับทีมต๋วยน้ำเค็มครับ ซึ่ง Aquick Aquick เนี่ยเป็นทีมสีน้ำเงินครับ ส่วนต๋วยน้ำเค็มครับ เป็นทีมฝั่งสีแดงฮะ เราก็มาดูฟอร์มของทั้งสองทีมครับสำหรับทีมต๋วยน้ำเค็มกับ Aquick Aquick ครับ Aquick Aquick นี่ก็เป็นทีมทีมดังทีมหนึ่งนะสำหรับเกม Xshot ฮะ เป็นทีมที่มีผู้เล่นครับประสบการณ์สูงๆอยู่เยอะครับ แต่ว่าเปลี่ยนชื่อทีมมาจากชื่อทีมเดิมไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรครับ ต้องขออภัยนะ ข้อมูลมันน้อยมากฮะสำหรับสมองตอนนี้ฮะ แต่ว่ารู้อย่างเดียวว่าเป็นทีมจากผู้เราดูท่าเต้นครับ โอ้โห ดูสภาพดิฮะ ดูชุดดิครับ ชุดกับท่าเต้นนี่แกไปด้วยกันไม่ได้มากฮะ นี่ชื่ออะไรเนี่ย เอ่อเอ่อชื่ออะไรนะ ชื่อเลเลตองเหรอ เลโท เลโทนิกใช่ไหมใช่ไหมเลโทนิกใช่ไหมเออ ชื่อเลโทนิกแหละ เอาชื่อนี้แหละฮะ เท่ดีครับ แล้วท่าเต้นน่ารักมากครับ โอ้ท่าเต้นได้ใจมากครับ อันนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์ Double Kill นะ เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่สองเกม Xshot ครับ เราตอนนี้โอ้โหปาระเบิดกันมา ยังไม่มีการฆ่าครับ เกม Xshot ฮะ เลื่อนรถไปแต่ว่าเต้นมันก็จะเพิ่มเลือดด้วยนะ ดูไหมฮะ เป็นการเพิ่มเลือด การเต้นคือการเพิ่มเลือดนะครับ คือเลือดลดไปโดนยิงเกือบตายจริง แต่ว่าถ้าไปหลบเต้นได้ครับ เลือดก็จะเพิ่มขึ้นนะ นะ โค้ดมีแจกเรื่อยๆครับ โค้ดแล้วมีแจกเรื่อยๆครับ อยากเล่นนะฮะ คุณรักเธอแต่ไม่แสดงออก สามารถเล่นได้นะ ผมชอบชุดที่สุดแล้วฮะ จุดเด่นเกม Xshot มีทั้งท่าเต้นครับ มีเรื่องชุดนี่แหละฮะ ดูดิครับ ก็อย่างที่บอกครับ เกมขวัญใจเด็กแนวครับ ชุดเชิ้ตนี่เยอะแยะมากมายฮะ มีอลังการ มีปงมีปีกครับ จะชุดแบบธรรมดาก็มีครับ มีให้เลือกหลายแบบครับ อยากจะใส่แบบไหน อยากจะต้องการแบบไหนดูฮะ ข้ามดอกมงดอกไม้มี แล้วเหมือนมีการโดนยิงโดนยิงมาแล้วเกือบไปเหมือนกันครับ ทางด้านของไลอันกอสลิงครับ เกือบไปเหมือนกันจังหวะเมื่อกี้ครับ เหมือนโดนยิงมาจากมุมไหนสักมุมนี่แหละฮะ เดี๋ยวกระสุนมันมีทางไม่เห็นแล้วครับ แล้วดูครับไปเจอทางด้านแล้วไลอันกอสลิงก็ฆ่าไปได้ก่อนครับ โอ้โห ฆ่าไปก่อนนะ ฆ่าคอนเนอร์โอคอนเนอร์ไปครับ แล้วตอนนี้ฮะทางฝั่งของทีม Aquick Aquick เหลือห้าคนรวดครับ แต่ว่าทางฝั่งของทีมตรงข้ามครับ ทีมต๋วยน้ำเค็มเนี่ยเหลือเพียงแค่สี่เท่านั้นครับ แล้วเวลามันเหลือแค่นิดหน่อยเพราะว่ามันเกิดการวางระเบิดครับระเบิดมากดดันเรื่องเวลาแล้วครับ ทางฝั่งทีมสีน้ำเงินครับ ทีมรับเนี่ยต้องรีบไปแก้ครับ จากรุกเป็นรับฮะ ตอนนี้ต้องกลายเป็นบุกเข้าไปเพื่อแก้ระเบิดแล้วก็ยิงเข้าไปยิงอัดเข้าไปแต่เหมือนจะมันจะไม่โดนฮะ แล้วตอนนั้นแรกก็ซิ่งก็ไปฆ่าได้ด้วย แล้วตอนนี้เลโทนิกเลโทนิกก็ไปฆ่าอีกฮะ แล้วโดนฆ่าคืนนะเลโทนิกแต่แล้วกอซิ่งก็เก็บได้อีก เก็บไปสามแล้วหล่อจริงเลย แต่สุดท้ายก็ตายฮะตอนนี้เหลือสองต่อหนึ่งครับ ทางฝั่งทีมตัวน้ำเค็มเหลือแค่คนเดียว เหลือแค่เดียวเหลือสามต่อหนึ่งครับ เหลือสามต่อหนึ่งแล้ววิ่งเข้าไปยิงก็ตายครับ โอ้โหโดนลุมมาแล้วสุดท้ายก็โดนแก้ระเบิดครับ แก้ระเบิด แก้ระเบิด แก้ระเบิดได้ไหมแล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดครับ เรียบร้อยครับ โอ้โหเหลืออีกสองวิเท่านั้นครับแต่แก้ทันฮะต้องชมครับต้องชมเลยฮะ เรียบร้อยครับทางฝั่งควิกควิกเก็บ win แรกไปได้สำเร็จครับสำหรับตอนนี้ฮะ ตุ่มทายผลเราเปิดแล้วครับตอนนี้เราเปิดทายผลแล้วฮะสามารถเข้าไปทายผลกันได้ครับทายผลได้เลยฮะ เราเปิดให้ทายผลแล้วครับคู่ระหว่างต๋วยน้ำเค็มกับ Aquick Aquick ครับรีบไปทายนะเพราะมีเวลาจำกัดนะฮะเดี๋ยวมันจะปิดก่อนนะจ๊ะ แล้วตอนนี้แลกกันไปคนละตัวครับทางฝั่งทีมควิกควิกก็ตายไปหนึ่งฮะส่วนทางฝั่งของทีมต๋วยน้ำเค็มก็ตายไปหนึ่งแล้วต๋วยน้ำเค็มตายแล้วก็ซิ่งไปฆ่าฮะโอ้ยแล้วก็ซิ่งแกนี่เก็บเยอะจริงๆครับ ดูดิฮะ แม่นจริงๆฮะดูชุดอาจจะไม่เท่ไม่อลังการเท่าคนอื่นครับแต่ความแม่นนี่มันบอกกันไม่ได้เรื่องชุดครับชุดนี่เป็นความชอบส่วนตัวเท่านั้นนะแต่ความแม่นมันอยู่ที่ตัวเองครับแล้วตอนนี้เก็บเพิ่มได้แต่ห้างตู่ก็เอาคืนครับห้างตู่เอาคืนแล้วปาระเบิดมาครับเป็นด้านของบังดิวที่ตายไปแล้วสุดท้ายครับ ก็เป็นชัยชนะของด้านทีม Aquick Aquick ครับผมชอบชื่อมากเลยเวลาเรียก Aquick Aquick Quick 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 อย่างเงี้ยป่ะใช่ไหมประมาณนี้ป่ะฮะ เออผมก็พูดคนเดียวได้นะ <laughs> ดูดิฮะก็มาชมที่เกมต่อครับตอนนี้สกอร์ win ครับทีม Aquick Quick นำอยู่สองต่อศูนย์ครับ มาดูฮะว่าทางฝั่งโอ้โหดูท่าเต้นเท่มาก หรือเพราะเขารู้ว่าผมพูดถึงท่าเต้นเขาฮะเต้นใหญ่เลยฮะ โอ้โห ไม่รู้ว่าคนว่าไม่รู้ว่าคนที่เขาเล่นตัวนี้ฮะตัวละครตัวด้านของเลโทนิกอะฮะเขาจะมาเต้นอย่างนี้เองฮะเต้นหน้าจออย่างเงี้ยฮะ ดูครับท่าเต้นเซ็กซี่มากยั่วมากฮะ ยั่วมากครับ โอ้พอแล้วฮะดูแล้วเพลินๆตาเหลือเกินครับดูแล้วอยากจะไปเต้นเองนะเดี๋ยวมันจะไม่ได้เล่นเกมฮะเดี๋ยวจะไม่ได้แข่งฮะจะกลายว่าไปจับภาพเต้นอย่างเดียวฮะดูที่คนอื่นดีกว่าครับทางฝั่งทีมสีน้ำเงินเนี่ยจะเป็นทีมรับนะ ด่านนี้มีชื่อว่าด่านมังกรพยองโลกครับ สุดยอดอ่ะผมข้อมูลแน่นมากอ่ะ เทพไหมเทพไหม เทพเนอะเออเทพอะฮะแล้วปาระเบิดมาแซวแล้วไม่เจอใครแต่โอ้โหเขาดักอยู่ฮะทางฝั่งทีมทางด้านของทีมควิกควิกดักอยู่ครับแล้วก็เก็บไปสองฮะเก็บไปสองแล้วครับเก็บไปสองตอนนี้เหลือห้าต่อสอง ห้าต่อสามครับโอ้ยแล้วแย่เลยฮะทางฝั่งต๋วยน้ำเค็มครับโอ้ลำบากนะครับ เหลือคนน้อยกว่าด้วยครับแล้วต้องมาวางระเบิดให้ได้ฮะ ต้องมาดูครับคือถ้ารีบวางไปก็ลำบากครับเพราะเขารู้ว่าวางระเบิดแน่เขาต้องมาลุมครับจะไม่ให้วางเลยมันก็เดี๋ยวมันเปลืองเวลาแล้วตอนนี้ตายไปฮะแลกกันไปแต่บางริวก็โดนปาระเบิดตายเหมือนกันครับโอ้โหทางฝั่งต๋วยน้ำเค็มเหลือสองคนทางฝั่งทีมทางด้านอ้าวเหลือเลือกคนเดียวเลยฮะโอ้ยต๋วยน้ำเค็ม แม่นมากฮะสุดยอดมากแล้วมาทอสครับโอ้โหหล่อครับเก็บไปสามลวดครับแล้วก็เรียบร้อยครับส่งให้ทีมต๋วยน้ำเค็มเก็บวินเพิ่มได้ครับเป็นวินแรกครับไล่ตามมาหนึ่งต่อสองฮะ โอ้ยไม่ธรรมดาเหมือนกันฮะ ไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดาฮะ ตึมระเบิดยาวเออ ระเบิดอีกแล้วครับนะ ดูดิฮะ โอ้ยแล้วทางด้านของ นีโอฟอร์สครับไปฆ่าไลออนกอสซิ่งก่อนครับตวยน้ำเค็มนี้ทำให้เขาได้เปรียบแล้วและฆ่าไปสองฮะห้างตู่ก็ตายเหลือสามต่อห้าบ้างครับโอ้ตัวน้ำเค็มไม่ธรรมดาครับตอนนี้ไม่ธรรมดาเลยครับเอา Aquick Aquick ทีมดังจริงแต่ว่าเวทฝีมือตัวน้ำเค็มแล้วก็ต้องบอกไม่ธรรมดาเลยครับตอนนี้เหลือสองต่อสี่แล้วสองต่อสี่เท่านั้นครับทางฝั่งทีม Aquick Aquick เหลือสองคนครับเหลือทางด้านบังริวกับอะไรเนี่ยฟูเจอร์ฮะแล้วตอนนี้ฆ่าไปโอ้โห ยิงไปเกือบจะโดนเกือบจะหาเป้าได้แล้วตอนนี้เห็นช่องเนี้ยฮะแม่นจริงนะเห็นช่องแวบๆแล้วสุดท้ายก็ตายคู่เลยครับเรียบร้อยครับตัวน้ำเค็มไล่ตีเสมอมาที่สองต่อสอง win แล้วครับ นี่ฮะ คู่นี้ชักจะเดือดแล้วครับเริ่มเกมมาเหมือนทางด้านควิกควิกเนี่ยสบายครับแต่ไม่ใช่แล้วฮะตอนนี้ ตัวน้ำเค็มมาแล้วครับ มาแล้วฮะ คุณมาร์คซ่าปรับความชัดได้ครับคือถ้าเน็ตเร็วก็ปรับให้มันชัดหน่อยแต่ว่าถ้าเกิดเน็ตช้ามันจะกระตุกนะแต่ถ้าเกิดเน็ตบ้านอาจจะดูโซนนอกๆอย่างเงี้ยก็ต้องปรับให้ภาพไม่ชัดมากครับแต่ว่าดูได้ลื่นนะตอนนี้สกอร์อยู่ที่สองต่อสองครับ ตอนถามมาไม่รู้ฮะแต่ตอนนี้ที่ถ่ายอยู่ครับเพราะมัน delay ฮะคือผมปรับไว้นะ ก็อีกประมาณสองนาทีคำพูดนี้จะไปถึงพอดีครับ <laughs> มันเดินทางฮะคำพูดจะเดินทางไปถึงครับเหมือนความคิดถึงฮะที่จะเดินไปถึงทุกคนครับ น้ำเน่าอีกแล้วอ่ะ เน่ามันไปเรื่อยๆครับอ่ะมาดูที่เกมดีกว่าครับเอาควิกควิกตอนนี้ครับเหมือนพลาดฮะจังหวะสองสอง win เมื่อกี้ครับการคุมโซนไม่ดีพอครับ และโดนทางด้านของทีมตัวน้ำเค็มบุกเร็วด้วยฮะในจาก win เมื่อกี้นี่บุกเร็วมากครับบุกเข้ามาเร็วมากฮะ นะ Aquick Aquick คือ เอ ว าย เอ ว าย เออเฮ้ยขอบคุณมากครับคุณแหนมคิดได้ครับ Aquick Aquick คือ เอ ว าย เอ วาย เอ วาย เออทำไมต้อง เอ วาย อะครับไม่เข้าใจเนี่ยแต่ เอ วาย ก็เท่ฮะ แต่อย่าเลยครับเดี๋ยวเขาด่าฮะเขาตั้งชื่อมาด้วยความยากลำบากครับไปเปลี่ยนชื่อให้เขาซะงั้นฮะแต่เขาด่าผมนี่แหละครับเปลี่ยนให้เขามาเยอะแล้วครับแล้วดีครับเวลาเหลือไปอีกประมาณนาทีกว่าครับทางด้านตัวน้ำเค็มยังไม่บุกครับ คือเขาอาจจะรอเวลามันงวดลงมาสักหน่อยฮะแล้วก็บุกให้มันกดดันเร็วๆครับทางทีมรับก็ต้อง คุมโซนให้ดีครับ ต้องคุมเกมรับให้ดีฮะ ดีครับยังไม่เจอเอามีการยิงไฟแล้วฮะยิงขู่นำทางไปสักหน่อยฮะสำหรับห้างตู่ครับ ห้างตู่แกเห็นเหมือนเห็นอะไรสักอย่างฮะแกยิงขู่เข้าไปแล้วครับ ตอนนี้เขาก็ไปเต้นเพิ่มเลือดแล้วฮะทางฝั่งตรงข้ามครับถ้าเขาโดนนะ นี่ก็ยังเต้นอยู่ครับ เต้นล่อแหลมมากครับ เนี่ยฮะ เลโทนิกเต้นได้ล่อแหลมมากครับ ถ้าเต้นมันโอ้โหแล้วนะฟิวเจอร์ไปฆ่าแล้วดีโอฟอสก็มาเอาคืนครับแต่บางริวก็ไปเก็บได้ครับตอนนี้ทางฝั่งทีม ทางด้านของควิกควิกเหลือสี่ครับส่วนทางฝั่งเอาเหลือสามแล้วด้วยเหลือสามต่อหนึ่งเหลือสามต่อหนึ่งครับแล้วตอนนี้ฮะเหมือนมีการปะทะกันอยู่ครับแล้วไปทางด้านของเรโทนิกที่เก็บไปได้ก็เรียบร้อยครับเก็บ win นี้เพิ่มได้ฮะสามต่อสองเลยครับทางฝั่งทีมควิกควิกขึ้นนำอีกแล้ว ขึ้นนำอีกแล้วฮะ ดูดิครับตอนนี้ช่องแชทเริ่มไม่สนใจแล้วละฮะเริ่มไปสนใจทางด้านของ ของแจกครับก็ต้องขอบคุณคุณแหนมชิคแชทนะ จี เอ็ม จาก เกม Xshot ครับที่มาแจกของวันให้เราแล้วก็ขอบคุณทางด้านของ Winner ครับที่ให้เราถ่ายทอดสดการแข่งขันในรายการนี้ทั้งทัวร์นาเมนต์ครับจบจนจบเลยตั้งแต่ต้นจนจบครับ จะได้เห็นใบหน้าของผมอยู่ตั้งแต่ต้นจนจบฮะไม่รู้จะเบื่อกันหรือเปล่าครับเอาเป็นว่าถ้าเบื่อหน้าฮะเอาสติกเกอร์สกอตเทปมาแปะที่หน้าจอคอมครับไอ้ตรงช่องนี้ครับให้วัดเลยฮะให้วัดเลยแล้วก็แปะตรงช่องนี้ครับเพราะว่าเราจะโผล่หน้าช่องนี้แต่ถ้าเป็นช่องใหญ่ก็ทำใจหน่อยนะ อยากเห็นหน้าก็เห็นเอาแต่หน้าฮะถ้าอยากเห็นเสียงได้ยินเสียงก็ปิดหน้าแล้วได้ยินเสียงเดียวโอเคไหมดีไหม <laughs> นะ ใครที่เข้ามาไม่ใช่ชื่อตัวเองครับรบกวนหน่อยกด เอฟ ห้า หนึ่งครั้งเพื่อมันจะเปลี่ยนเป็นชื่อตัวเองครับนะเราจะได้รู้จักการทักทายกันได้ครับจะได้เอ่ยชื่อบ้างอย่างคุณธนัทนะหรือว่าจะเป็นอะไรอ่ะน้อง น้องนางคุงเหรอใช่ไหม ทายควิกควิกไปอ่ะอย่าอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งแน่นใจเพราะว่าเกมยังไม่จบแล้วตอนนี้บางดิวเก็บไปสองฮะถ้าทางด้านทีมสวยน้ำเค็มไปฮะบางดิวเราแล้วห้างตู่ไปเจอห้างตู่ยิงอยู่คุยห้างตู่ครับโดนลุมสองแต่ห้างตู่ครับฆ่าได้ด้วยแล้วก็ซิงก็ไปเก็บคิวสุดท้ายให้ตอนนี้ทางด้านของทีมคุยคุยครับขึ้นนำไปแล้วฮะสี่ต่อสองครับโอ้แล้วตอนนี้ฮะเหลืออีกนิดเดียวครับเราคันไม้คันมืออยากไปเล่นเองครับแต่ไม่ได้ฮะ เดี๋ยวเขาหาว่าเราโกงครับเราต้องระเบิดตัวเองตายครับ ดีฮะเศร้าใจมากครับอยากจะไปยิงกับเขาเหลือเกินอยากจะไปเต้นมั้งฮะท่าเต้นเมื่อกี้ครับ เนี่ยครับชอบเหลือเกินฮะ จับผ้าทีไรเต้นทุกทีครับเลโทนิกเหมือนรู้ตัวครับว่าโดนจับจ้องอยู่ครับแกก็เต้นของแกอย่างนั้นนะฮะเออก็ดีครับมีความสุขดีฮะชอบชอบนะ ชอบนะ ขอขอโทษครับคุณมาร์คซ่าไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นต้องเข้าใจหน่อยอยู่คนเดียวนะช่องแชทอาจจะได้มองบ้างไม่มองบ้างแต่พิมพ์ไม่เยอะครับเราอยากพูดคุยกับทุกคนอยู่แล้วฮะ ก็ขอบคุณมากที่พูดคุยกับเราครับ ความสนุกของผมในการพากย์ก็ตอนนี้ได้คุยกับทุกคนนี่แหละฮะ อยู่คนเดียวมันเหงา จุบุจุบุ ก็ไอเทมก็รีบแย่งกันแล้วกันนะก็ขอบคุณทีมงานที่มาแจกกับเราตั้งแต่ต้นจนจบฮะ เป็นทีมงานที่ขยันมากนะคุณหนังซิแซนนะแหมอย่างนี้ต้องต้องต้องให้ผู้บริหารเพิ่มเพิ่มเงินเดือนให้เราฮะขยันตลอดเวลาครับผู้บริหารของเราแล้วตอนนี้ฮะทางด้านของทีมสวยน้ำเค็มไปวางระเบิดแล้วก็ค่ายครับเป็นโอคอนเนอร์ที่เก็บทางด้านของนีโทนิกไปได้ในคิวสุดท้ายนะแล้วตอนนี้ทำให้ไล่มาครับสามต่อสี่ครับทางฝั่งของคุยคุยครับเหมือนจะ สถานการณ์ดีขึ้นแต่ตอนนี้ครับทางด้านของทีมสวยน้ำเค็มก็ไม่ยอมฮะ ไม่ยอมง่ายๆครับ เออใครที่ได้ของรางวัลก็แสดงตัวก็ได้ครับเพื่อนๆจะได้รู้ว่ามีคนได้ไปแล้วแต่ว่าอย่าแกล้งกันนะ ย้ำนะจ๊ะว่าอย่าแกล้งกันนะว่าเอ้ยได้แล้วได้แล้วแต่จริงๆไม่มีคนได้อะเพื่อนจะได้เอาของ รางวัลเอาของไอเทมเนี่ยไปเล่นกันบ้างครับเพราะสาวกชาว Xshot เนี่ยไม่น้อยฮะ อยู่กันเยอะเหมือนกันนะ ของรางวัลก็มาแจกกันเพียบครับโอ้โหไม่รู้ว่าจะใจดีเลยขนาดนี้ทุ่มทุนมากครับ แข่งออนไลน์กันรางวัลก็เยอะครับของรางวัลก็เยอะยังมีของรางวัลมาแจกคนดูด้วยอีกโอ้โห ไม่ธรรมดาจริงนะค่ายนี้ นะ เมื่อไหร่จะมีของมาแจกทางด้านของคนพากย์บ้างก็ไม่รู้ครับ เราไม่ได้พูดอะไรให้กดดันนะเราแค่บอกเฉยๆว่าคนพากย์ก็อยากได้บ้างแต่ยังไม่ได้เลยนะจ๊ะ <laughs> เออเราก็ทำได้นะเออเราก็เข้าของเราได้ฮะ ดูครับเต้นกันไปเต้นกันมาระวังครับคือวินนี้ถ้าทางฝั่งทีมมาควิกคลิกได้เนี่ยเดี๋ยวสลับฝั่งแล้วนะแล้วมันจะไปกดดันทางด้านของทีม ที่เป็นฝ่ายที่มันแต้มน้อยกว่าแต่ก็ไม่แน่ฮะคือเกมมันอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ เรามาดูดีกว่าฮะว่าใครจะเก็บชัยชนะไปได้ครับ นี่ฮะ เราก็กดดันแทนนะ เราก็อยากจะไม่ออกเสียงครับแต่ไม่ออกเสียงเลยเดี๋ยวคนดูหลับฮะเราขอพูดหน่อยแล้วกันแต่เกมมันกดดันนะเราไม่อยากทำให้ผู้เล่นเสียสมาธิฮะแต่เขาก็ไม่ดีเราอยู่ดีครับเราก็พูดอย่างนั้นแหละ นั่นเราพูดทำไมฮะ เนอะ ไทกี้ว้าวว้าวเหรอน้องต้องเป็นน้องอันนัตตี้แน่เลยแต่น้องอาร์ตี้ครับไปเข้าของคุณแฟนๆครับกด เอฟ ห้า หนึ่งครั้งครับกด เอฟ ห้า หนึ่งครั้งนะ นะอย่าอย่าให้ต้องโชว์ครับคุณมากวางถ้าโชว์แล้วเดี๋ยวจะไม่ได้ดูเกมการแข่งขันครับจะมาดูแต่ช่องที่ที่ผมเต้นอยู่เนี่ยฮะ เดี๋ยวมันจะอึ้งกันหมดโอ้โหแล้วตอนนี้ทางฝั่งควิกเหลือคนเดียวครับเอาแล้วไงฮะเหลือหนึ่งต่อสี่ครับโอ้โหแล้วคุยกันแป๊บเดียวฮะตายกันหมดครับโดนวิ่งมาลุมแล้วโดนวิ่งมาจ้วงหูจะมาจ้วงครับ โอ้ใจกันทำด้วยอะไรฮะแล้วบางริวฆ่าได้แล้วบางริวโอ้โหสุดท้ายก็โดนเกลียนแปดเก้าแปดครับมาฆ่าฮะ เนี่ยเมื่อกี้เห็นได้ชัดครับวิ่งจะเอามีดมาจ้วงครับโอ้ใจแกดุแม่ครับ เดี๋ยวก่อนชื่ออะไรนะเมื่อกี้ ชื่ออะไรเนี่ยรั่วอะไรสักอย่างมะ กองร้อยกอบร้อยประมาณนี้ใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมฮะประมาณนี้ฮะใจแกโอ้โหดุมากครับแล้วตอนนี้เสมอที่สี่ต่อสี่วินครับ สี่ต่อสี่วินฮะทางฝั่งทีมมาคุยควิกสี่ทางฝั่งทีมตุ๋ยน้ำเค็มสี่ครับเบียดกันมากครับคู่นี้ เบียดกันสุดๆครับ ยังดูไม่ออกฮะว่าใครชนะครับอุ้ยแล้วปาระเบิดยัดมาฮะเกือบไปเหมือนกันครับเกือบตายฮะเลือดเหลือยี่สิบเอ็ดแล้วก็ตายเลยครับปาระเบิดจ้ำอีกทีครับบางริวก็ตายฮะ โอ้โหบางริวแกเซ็งมากครับหลบระเบิดได้ลูกฮะอีกลูกมาปามาเต็มหน้าฮะตายเลยครับ ตอนนี้เหลือสี่ต่อห้าครับสี่ต่อห้าฮะทางฝั่งทีมตัวน้ำเค็มเหลือห้าคนทางฝั่ง Aquick Quick เหลือแค่สี่เท่านั้นครับ ต้องมาดูครับว่า Aquick Quick จะทำไงขึ้นนำมาเยอะครับแต่โดนตามเข้ามาแล้วถ้าเกิดเสียวินนี้ไปต้องบอกว่าใจเสียแน่นอนครับสำหรับทีม Aquick Quick ครับ โอ้โหไม่ธรรมดาครับนะ อย่าฮะอย่าต้องให้เต้นครับคุณละอองน้ำครับเดี๋ยวจะไม่ได้ดูเกมการแข่งขันครับ จะมาสนใจกับท่าเต้นของชายหนุ่มคนนี้ฮะ อีกอย่างครับโคเต้นละอายฮะ <laughs> นะ ขอบคุณมากคุณฟันแฟร์ครับที่ยังอยู่กับเราดูแลเรานะคอย ดูแลตลอดครับเป็นทีม ที จี เป็น ที จี แฟนคลับคนหนึ่งครับที่เรียกได้ว่าเป็นเหนียวแน่นมากครับรวมถึงหน้าใหม่ๆที่เพิ่งมานะหลายคนมาเป็นเหนียวแน่นเหมือนกันนะมาทุกวันนะมากวางแอปเปิลอย่างเงี้ยฮะละอองน้ำอย่างเงี้ยครับมาร์คซ่าก็มาเกือบทุกวันนะก็มาอยู่ด้วยกันครับมาอยู่มานั่งแชทนั่งแชทแล้วตอนนี้ปาระเบิดเข้าไปแล้วแล้วก็นิ่งที่ฆ่าได้ด้วยแล้วด้านนีโอนีโอฟอสครับแล้วหูแล้วก็ลิงก็ตายครับเหลือหนึ่งต่อสามครับเหลือหนึ่งต่อสามเหลือคนเดียวทางด้านฟิวเจอร์เหลือคนเดียวเหลือคนเดียวแล้วยิงอยู่แล้วหูกระสุนมันผ่านทะลุล่างไปหลายอันแล้วก็สุดท้ายโดนนีโอฟอสมาฆ่าได้แล้วก็เรียบร้อยครับเป็น Aquick Aquick ครับที่โดนนำอยู่สี่ต่อห้า win ครับ ห้องมันไม่ตั้งอย่างนี้ ก็เลยออกให้เดี๋ยวออกให้ออกให้นี่ฮะเรียบร้อยครับ สลับฝั่งครับตอนนี้เดี๋ยวจะเป็นทางด้านของทีม ต๋วยน้ำเค็มนะที่มีอยู่สีเงินส่วน Aquick Aquick จะไปอยู่สีแดงนะ นะครับ เรากดเตรียมไว้ก่อนเลยดีกว่า เดี๋ยวเขาได้ นะ เฮ้ย ลุ้นลุ้นเหนื่อยลุ้นเหนื่อยครับมันเบียดกันซะเหลือเกินฮะ เบียดกันมากฮะ สกอร์มันเทพครับ โอเค ฮะก็สวัสดีทุกคนนะในช่องแชทครับทางด้านของคุณอะไรเนี่ย คุณณชพัฒน์นะสวัสดีครับคุณณชพัฒน์คุณโสภาก็มาฮะ แล้วก็มีใครที่มาใหม่บ้างคุณลักษิตนะคุณลักษิตฮะ มีหน้าใหม่ๆหลายคนเลยฮะก็ทักทายกันละกันนะครับสำหรับทุกคนที่เข้ามาครับ สวัสดีอยู่กับทาง ที จี พี อาร์ Channel ที่สองเราครับแล้วก็อยู่ผมคาสตูนกับการถ่ายทอดสดการแข่งขัน Xshot Online Competition ครับซึ่ง รอบนี้เป็นรอบแรกนะแล้วก็เป็นวันแรกที่เราถ่ายทอดสดแต่ว่าเป็นซื้อวันที่สองนะครับเป็นคู่ที่สองด้วยครับกับการเจอกันระหว่างทีม Aquick Aquick ครับเจอกับทางด้านทีมต๋วยน้ำเค็มครับซึ่งตอนนี้ต๋วยน้ำเค็มนำอยู่ห้าต่อสี่ win ครับ แล้วก็เป็นการสลับฝั่งครับเดี๋ยวขอใส่แว่นหน่อยนะ เดี๋ยวเผื่อใครที่เข้ามายังไม่เห็นตอนใส่แว่นครับ นะ ยังไม่เห็นตอนผมใส่แว่นนะได้เห็นแล้วยังโอเคยัง เห็นยังฮะเห็นยัง เห็นยัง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 ไม่มีใครตอบเลยอ้อลืมไปครับ delay delay <laughs> จะให้ตอบเลยคงยังไม่ได้ฮะมา delay มา delay ลืมครับ ต้องขออภัยฮะ ใครกระตุกใครแหลกครับดูแล้วมันรู้สึกว่าไม่ลื่นฮะสามารถเปลี่ยนความชัดได้คือเปลี่ยนความชัดเนี่ย มันจะมีอยู่สองแบบครับ คือเปลี่ยนความชัดมันทำให้ลื่นขึ้นแต่ความชัดอาจจะไม่คมชัดมากแต่ว่าถ้าจะรู้ตัวว่าเน็ตแรงเน็ตเร็วครับให้ปรับไปที่สุดๆเลยครับไปที่ภาพที่คมชัดมากนะจะเห็นใบหน้าหล่อๆของผมรวมถึงภาพในเกมที่มันชัด โอเคครับกลับมาพบผมคลาสซุนอีกแล้วแล้วก็อยากจะบอกว่าไม่ใช่แค่ stream ที่ค้างฮะกระทั่งเกมผมก็ค้างครับโอ้ใครเล่นของครับใครมีของใครรู้ตัวว่าห้อยพระห้อยสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรที่ สามารถกลั่นแกล้งกันได้ครับต้องขออภัยฮะต้องขออย่าใช้ ความสามารถนั้นฮะเพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวเราจะถ่ายทอดไม่ได้ครับโอ้ดูดิฮะ พยายามแล้วครับ เกมก็หลุดเลยครับเมื่อกี้หลังจากที่ตอนนี้ เข้าเกมใหม่แล้วครับเอาว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นะปรับดีเลย์ไว้ด้วยครับ ใจผมอยากร้องไห้มากฮะ นะ เขาแข่งกันอยู่เราก็เข้าไปดูไม่ได้เราฉับ เอา password ผิดอีกเอา ผมไป password ผิดตอนไหนแล้วเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค แล้วก็ถูกครับ เข้าห้องต่อครับขออภัยนะที่ทำให้เกมหลุดไปเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราตัดอ้าวแล้วรีโมทออกเฮ้ยแป๊บนึงฮะโอเคโอเค เกมนี้ไปทางด้านตอนนี้ Aquick Aquick นำอยู่ สองต่อหนึ่ง win อ้าวเราเกมหายอ่ะแป๊บนึงโอเคเจอละเจอละ โอ้ปวดหัวเลยฮะต้องขออภัยจริงๆครับ ทำให้ผมปวดหัวขึ้นเลยครับ ไมเกรนขึ้น เครียดเลยโอเคกลับมาแล้วฮะตอนนี้ทางฝั่งทีม Aquick Aquick ครับนำอยู่ครับนำอยู่ที่สองต่อหนึ่ง win แต่ว่า win รวมครับเท่ากันนะเท่ากันอยู่ที่หกต่อหกครับหกต่อหกฮะ เมื่อกี้เราเลยพลาดจุดสำคัญไปหลายชุดหลายช็อตนะต้องขออภัยครับสำหรับใครที่ตามดูอยู่ฮะ ต้องขออภัยจริงจังครับต้องขออภัยมากฮะ นะ เรามาดูท่าเต้นกันอยู่ไม่เกี่ยวไม่ดูท่าเต้นแล้วเรามาดูที่เกมเลยดีกว่าครับเพราะว่าเวลามันผ่านมา ตั้งสามตั้งสาม win แล้วฮะเราดูได้ไม่ครบเลยครับเนี่ยแล้ว ซี โฟร์ วางกันด้วยนะคือการทางด้านของทีมสีแดงครับวางระเบิดกันแล้วตอนนี้เขาวิ่งเข้าไปท้าครับวิ่งเข้าไปท้าตัวน้ำเค็มตัวน้ำเค็มยิงได้ด้วยหูเป็นทางด้านของใครเนี่ย อาบาทอสอาบาทอสฮะเก็บไปครับแล้วตอนนี้อาบาทอสเหลือสองคนนะในทีมเหลือสองคนครับแล้วเลือดเหลือแค่นี้ฮะจะไปเต้นเพิ่มเลือดมันยังไม่มีเวลาครับตอนนี้ฮะเวลามันงวดซะเหลือเกินครับแล้วสุดท้ายโดนบางริว double kill ไปครับแล้วก็เก็บใจเพิ่มได้ครับทางด้านของทีม Aquick Aquick ครับเก็บเพิ่มมานำเป็นสามต่อหนึ่ง win ฮะสกอร์ win รวมอยู่ที่ เจ็ดต่อหกครับ ถ้าเก็บอีกสอง win ได้ครับทางด้านทีม Aquick Aquick จะชนะและเข้ารอบไปเลยครับแต่ถ้าไม่ได้ฮะ แย่ครับต้องบอกว่าแย่เลยฮะ โอเคครับเรามาดูที่เกมดีกว่าฮะ กลับมาดูที่เกมตอนนี้ลุ้นครับทั้งสองทีมทั้งสองฝั่งนะทั้งสอง ใครอยากจะบอกว่าทั้งสองข้างที่เชียร์กันครับเพราะว่าเรารู้สึกว่ามีแฟนคลับของทั้งสองทีมเนี่ยเข้ามาพอสมควรนะ นะฮะ เดี๋ยวจะบอกเขาก่อนว่าเรามาแล้ว แววเออเรามาแววมาแววเดี๋ยวเขาไม่รู้ว่าเรามาแวว นะนี่แถวก็สดแล้วครับแล้วก็ตอนนี้สามต่อหนึ่ง win แล้วฮะ กอ win รวมที่เจ็ดต่อหกครับเจ็ดต่อหกท่าเต้นก็ นี่ครับ ยืนเต้นได้เท่มากฮะ เป็น step step ของเรียกว่า basic ครับเป็นการเต้นท่าเต้นแบบ basic ฮะ ไปเรื่อยๆฮะตามจังหวะเพลง เดี๋ยวเรามีดีเจเปิดด้วยดีไหมเพลง <laughs> เนิบมากนะท่าเต้นเนิบๆไปครับ นะตอนนี้ยังไม่มีการโบกแต่ว่าโหทางด้านของทีมแดงฮะหรือว่าทีม Aquick Aquick เนี่ยไปวางระเบิดแล้วคือกดดันแล้วครับ กดดันฝ่ายตรงข้ามครับพอวางระเบิดแล้วก็เป็นทางด้านของโอคอนเนอร์ที่ตายไปก่อนโอคอนเนอร์ตายไปเนี่ยปาระเบิดยัดครับมีรูตรงไหนก็ยัดครับที่โค้ชแมนเคยบอกไว้ครับเล่นเกม เอฟ พี เอส เจอรูต้องยัดแล้วหูยแล้วเก็บรวดครับโอ้ยเก็บมาหมดฮะทางฝั่งควิกควิกครับมากันหมดแล้วฆ่าหมดเลยฮะตอนนี้ควิกควิกขึ้นแท่นครับ นำสี่ต่อหนึ่ง win ในเกมนี้ครับเก็บอีก win เดียวพวกเขาจะเป็นผู้ชนะในเกมนี้ไปครับแล้วเข้าสู่รอบต่อไปแบบทันทีครับ เอาแล้วไงฮะควิกควิกครับพอมาเป็นทีมแดงแล้วมันได้เปรียบครับเรื่องของการบุกฮะ เราได้แล้วครับอีกแค่ win เดียวเท่านั้นครับอีกแค่ win เดียวพวกเขาจะเป็นผู้ชนะในเกมนี้ครับส่วนทางทีมตุ๋ยน้ำเค็มจะตกรอบไปครับแต่ตุ๋ยน้ำเค็มก็ทำได้ดีนะไม่ใช่ว่าเกมนี้ทำไม่ได้ดีครับทำได้ดีจริงๆฮะ โอ้ยขอชื่นชมครับลุ้นด้วยฮะแล้วตอนนี้ครับพวกเขาจะกลับมาได้เหมือนคราว ตอนที่เป็น win ทางฝั่งครึ่งแรกเมื่อกี้หรือเปล่าต้องมาดูนะ นะฮะ ต้องมาติดตามครับ แล้วดีครับตอนนี้เหมือนมีคนบอกว่าดูเพลินก็อดอ้าวถ้างั้นครับฟังฟังเสียงก็ได้ฟังเสียงไม่ต้องดูฟังเสียงเดียวก็ได้ครับฟังเสียงก็ได้อรรถรสครับเดี๋ยวเราพากให้ทุกช็อตแล้วตอนนี้ฮะจังหวะนี้ทางด้านของทีม เอางั้นไหมตุ๋ยน้ำเค็มฮะ ยังเต้นโหยังเต้นอยู่ครับยังเต้นอยู่จังหวะนี้สับขาเต้นหนึ่งทีแล้วจังหวะนี้ยกขาขึ้นไปซอยขาเข้าไปฮะแล้วก็ยาวไปยาวไปฮะยังเต้นได้อยู่ฮะจังหวะนี้ยังเต้นไปเรื่อยๆฮะอาบาทอสยังเต้นอยู่ยังมันในเพลงครับจังหวะสามชาหรือสี่ชาก็เต้นกันได้ครับหรือจะฮิปฮอปไหมหรือ อาร์ แอนด์ บี หรือเปล่าแต่ก็ยังเต้นครับยังเต้นรอจังหวะไปยังเต้นรอจังหวะไปยังอยากจะเต้นอยู่ยังเต้นเรื่อยๆยังเต้นแล้วไม่เต้นแล้วตอนนี้เดินแล้วเพราะรู้เหมือนว่าคาร์ตูนจะพากเยอะเขาหมั่นไส้เขาเลยขยับให้ดูว่าไม่เต้นก็ได้เพราะว่าระเบิดมันมาแล้วระเบิดมันมาก็ยังเต้นได้ด้วยแล้วตอนนี้ก็เห็นแล้วแล้วเห็นแล้วโดดยิงแล้วก็ยิงได้ด้วยอาบาทอสเต้นไปเต้นไปยิงไปแล้วก็ตายตอนนี้เหลือสองต่อสามทางฝั่งทีมควิกควิกเหลือสามทางฝั่งทีมตัวน้ำเค็มเหลือสองยังเต้นอยู่หรือเปล่าแต่ไม่เต้นแล้วเพราะว่าวางระเบิดกันแล้วยังต้องวางยังต้องวางยังต้องเดินแล้วก็ต้องวาง เออเอาไหมแบบนี้ฮะภาคนี้จะได้ไม่ง่วงจะได้ฟังแต่เสียงอย่างเดียวได้รู้ทุกจังหวะรู้ทุกอนูเอาไหมฮะแล้วตอนนี้เป็นทางด้านของเลโทนิกเก็บ double kill ได้แล้วก็ส่งผลให้ทางด้านทีม Aquick Aquick ครับคว้าชัยชนะไปได้ครับสกอร์ win รวมอยู่ที่เก้าต่อหกฮะก็สุดยอดทั้งสองทีมครับก็ขอชื่นชมนะแต่ว่าเป็น Aquick Aquick ครับทำได้ดีกว่าแล้วเอาชนะไปได้ครับ นะก็ชื่นชมทั้งสองทีมครับผู้ได้ทั้งสองทีมครับทำได้ดีแล้วฮะก็เอาเป็นว่าครับคราวหน้าขอ มาถ่าย ใหม่นะครับ แห่ๆด้วยเออเขาจะได้รู้ว่าเราเป็นคนดีฮะ เออ ก็ว่าครับทีม Aquick Aquick ครับเข้ารอบต่อไปครับเดี๋ยวเรายังมีการแข่งขันต่ออีกหนึ่งคู่ครับแต่ว่า ตอนนี้ขออนุญาตครับพักกันสักครู่เดี๋ยวเจอหน้าผม พักกันสักครู่เดียวครับเดี๋ยวกลับมาเจอกันอีกนะในรอบต่อไปในคู่ต่อไปครับเพราะว่าตอนนี้เดี๋ยว ทีมงานเขาคงจะตั้งห้องให้เรานะจ๊ะใครที่ได้ผลว่าควิกควิกชนะก็เอาแต้มไปเลยฮะ ส่วนคู่หน้าครับคู่สุดท้ายของเกม Xshot ในวันนี้ครับ จะเป็นการถ่ายทอดสดการเจอกันระหว่างทีมไทกี้ว้าวครับเจอกับเซอร์ไพรส์ครับซึ่งทีมไทกี้ว้าวครับมีน้องอันนัตตี้ครับแฟนคลับ ที จี พี แอล ของเราแข่งด้วยครับยังไงถ้าใครที่รู้จักเธอครับเอาใจช่วยเธอด้วยฮะเพราะว่าผมก็เอาใจช่วยเธออยู่อย่างเดียวครับ